ใจดวงหนึ่งให้เธอคนเดียวเท่านี้ ฉันและก็อยากจากใจจะไม่ไปไหนแน่นอนเป็นคำวอนจากใจของคนที่รักบางมืออ่อนจะไม่ทอดทอดทอดจะไม่ทิ้งทิ้งทิ้ง ให้เธอรู้ ไว้เลย จะรักและก็แน่ชมยงว่าจะกี่ฟัน
ก็ลองฟังลองคมมา บ่เสียหาย จึงน้องมาเกล่าวแต่ก็บ่เคยตัวไทย เด้อาย เปิดใจที่เราแน่ โอ้ นะเมาแย่เลยนะขอแค่จริงใจแล้วหากันอยากขอพี่สาวว่าไป ว่าเปิดใจกินเรานะเปิดใจกินเรานะ หากรักดูอยากแต่หาเธอได้อายบ้างเปิดใจกินเรานะเปิดใจกินเรานะ ถึงน้องมาแก่แต่กะดูแลได้ ฉันบ่เสียก็ลองมา ลองคงมา บ่เสียหาย ถึงน้องมาเกล่าวแต่ก็บ่เคยตัวไผ ได้อายยังไง เปิดใจกินเหล้าแน่ โอ้ สุดยอด
ว้าวเพลงต่อไปนี้ให้สาวโสดน่ารักที่นี่ทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ
จัดไปจัดไป Let's go ว้าว
บอกเลยสาวๆที่ไว้ปาร์ตี้นี่หน้าตาดีทุกคนนะครับ พบเจอผู้หญิงคนหนึ่งเขาทำให้ใจผมไหวไม่รู้อะไรขอให้เธอช่วยหยุด ขอให้เธอช่วยหยุดความน่ารักที่ เธอช่วยหยุดความน่ารัก
ความสุขนะครับที่ได้อยู่ครอบครัวนี้นะครับ
อย่าไปจากใครให้หวั่นไหวนะเธอ ก็เพราะว่าเธอเป็นคิเมโนโตะสวยกว่าใครที่เธอมาก่อนทำใจเป็นไหวไม่ไหว
happy ครับ
เธอบ้าง โรบินเนจอนก็สวยไม่ใช่คิดมโนด้วยเกมของซามูไรฉันไม่คิดโกหกที่ว่าฉันโปรโมทรอที่บอกว่าฉันไม่ไหว ตอนนี้เลยมีแต่คนที่ชอบทำให้ใจฉันพังตลอดอย่าไปถึงใครให้หวั่นไหวนะเธอก็เพราะว่าเธอนั้นเป็นมองนานๆคนสวยต้องมองนาน
มองแบบนั้นทำไมเธอทำให้ใจฉันกลัวมองตอนที่ไม่รู้ตัวเธอจะชูใจมองแบบนั้นทำไมเธอทำให้ใจฉันกลัวมองตอนที่ไม่รู้ตัวตาเธอช่างเจ้าชู้จังเธอมองมาทำให้ตามันฝนจนต้องมองคนสวยและรักใจไม่อยากจะบอกตามองตารู้ว่าเธอนั้นคิดเหมือนกันกับใจของฉันที่มันคิดนึกแล้วอยากจะบอก
สวยต้องมองกันหน่อยไม่สวยไม่มองไม่ก่อนเห็นทุกวันที่เดินมาเดินมาทำอะไรอยู่ตรงนั้นฉันได้ฝันนอนพักนึกถึงเธอแล้วใจมันสั่นอยากรู้จักเธอสักนานานาเฮ้เฮ้นานานาเฮ้ นานานาเฮ้ นานานาเฮ้ oh one two three มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆแล้วก็มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆแล้วก็มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ คนสวยต้องมองกันหน่อยไม่สวยต้องมองไม่ก่อนเห็นทุกวันที่เดินมาเดินมาทำอะไรอยู่ตรงนั้นฉันไม่ฝันให้นอนพัก
คำถามเป็นคำถามเดียวทุกคนจะมี ที่ปิดหูด้วยไหมฮะไม่มีนะครับผม คำถามจะเป็นคำถามเดียวขอเชิญพี่ดิวครับ
สำหรับวันนี้นะครับ พี่ดิวจะมาตัดสินการประกวดในวันนี้นะครับ ได้ข่าวว่าเงินรางวัลที่1 3,000ใช่ไหมครับ พี่ดิวขอเพิ่มให้7,000เป็น 10,000 บาท
ว้าว โอ้โห ตายแล้ว สุดยอดมากๆเลย
และคนที่ได้เงิน 10,000 บาทในวันนี้ต้องตอบคำถามพี่ให้ได้ นะครับคำถามเป็นคำถามเดียว แล้วต้องตอบให้ได้แล้วพี่จะเป็นคนประกาศว่าใครจะได้รางวัลที่1นะครับ เมื่อคุณชนะเลิศในวันนี้ คุณจะเอาเงิน 10,000 บาทไปทำอะไร เมื่อคุณชนะเลิศในวันนี้ คุณจะเอาเงิน 1 บาทไปทำอะไรครับ
เริ่มจากทางไหนดีคะสไปเดอร์แมนก่อนไหมคะ
เราจับฉลาก
อ๋อ จับฉลาก
หรือว่าเริ่มก่อนก็ได้ เริ่มจากพี่สไปเดอร์แมนนะครั
โอเคค่ะ มีเป้าหมายจริงๆนะคะ อย่างท่านสไปเดอร์แมนนี่ก็บอกว่าจะไปทำบุญแล้วก็ไปให้
คุณแม่
คุณแม่ด้วย
ซื้อของให้คุณแม่นะครับ
บางท่านก็บอกว่าจะไปเกาหลีเกาหลีนะคะ
ตอนนี้กรรมการเราเครียดมากนะพี่ดิวของเราเครียดมาก
ดิวนะคะขึ้นมาบอกนะคะขึ้นมาประกาศว่า
เรียนเชิญครับน้องดิวครับ
เงินสด 10,000 บาทจากพี่ดิวนะครับและผู้ชนะเลิศ ในวันนี้ ที่ได้ ชุด แต่งกายที่สวยที่สุดและตอบคำถามกินใจกรรมการที่สุดได้แก่ ทุกคนในหอคิดว่าเป็นใครครับ
ขอส่งเสียงเลยครับเป็นใครครับ เป็นใครครับ เป็นใครครับ
ก่อนอื่นที่พี่จะประกาศนะครับขอเสียงกรี๊ดของทุกคนได้ไหมครับ ใครที่กรี๊ดเสียงเบานะครับปีใหม่นี้นะครับขอให้ไม่ถูกหวยนะครับ คนที่กรี๊ดดังขอให้รางวัลที่หนึ่งหล่นทับนะครับ และผู้ที่ชนะเลิศในวันนี้ในวันเกิดแม่สา 2566 ในปีนี้ได้แก่ น้องนางที่แต่งตัวเป็นน้องกฐินค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
ขอเชิญครับ
และมาเลฟิเซนต์ได้ที่2นะครับ
เดี๋ยวเรามอบ ที่หนึ่งก่อนนะครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องต้นพระป่าต้นกฐินด้วยนะฮะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เธอจะนำเงินรางวัล 10,000 บาทในค่ำคืนนี้นะครับไปเป็นทุนการศึกษาให้กับบุตรของตัวเองนะฮะ โอ้โหนะครับเป็นคำตอบที่กินใจนะครับคัดเลือกกันยากมากๆครับ ยินดีด้วยนะครับเงินรางวัล 10,000 บาทขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ และอีกท่านหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวให้ถ่ายรูปคู่อันดับที่ 1อันดับที่2 นะคะยืนฝั่งนู้นเลยค่ะ
ถ่ายรูปนิดนึงฮะ ทั้งสองเลยครับพี่ดิวพี่ต้นยืนตรงกลางน้อง
ครับ1 2 3 1 2 3 เกิดมาเจียงนึก มาชา มาอย่างน้ำมันก็ ชาตุนตีชาอ้อยจะตามเพื่อนก็แม่นเยอะจึงคือแจ็ครถดี วัยรุ่นรอใครอะไม่สนไงอะเวมอเตอร์ไซค์จึงกลัวแต่เรียนไม่ต้องจู ไม่ต้องเจียมารุสองเรียนน้องก็เรียกว่าชา โอ้ยโอยอะ
เดี๋ยวเอากลับบ้านให้หมดเลยข้างหน้าเลย เดี๋ยวไว้ตรงนี้ อยู่นี่ เซนตี้ว่าไงบ้าง ผมเต้นกับพ่อ
ซีจ้าโอ้ยจะตัด นั่งยังชึกชึกจักรสี ลมปลอดไร สมัยสองไง มอเตอร์ไซค์จีรอแต่เนียเมื่อเมียต้องดูเมื่อเมียต้อง